สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมานำเสนอ ความเชื่อและความเป็นมาที่เกี่ยวข้องกับศาลตายาย ศาลตายายนั้นคือศาลที่มีสี่เสา ทำไว้เพื่อเชิญดวงวิญญาณของเจ้าของสถานที่เดิมที่ตายไปแล้ว ให้เข้าไปสิงสถิตอยู่ในศาลตายาย ถึงแม้ว่าผู้ที่มาอยู่ใหม่ไม่ได้เป็นลูกหลานกันจริงๆ แต่ก็ยังให้ความเคารพ แล้วเรียกว่าคุณตาคุณยาย เพื่อให้ท่านมีความรักความเอ็นดู เหมือนลูกหลานของท่านเอง ศาลตายายนั้นที่เราเห็นกันทั่วไป มักนิยมตั้งไว้ตามบ้าน หรือสวนไร่นา เพื่อที่จะให้ท่านช่วยดูแลบ้านช่อง สวนไร่นา ไม่ให้คนอื่นมาขโมยผลผลิตไป และยังมีความเชื่อกันอีกว่า คุณตาคุณยายนั้น ยังช่วยปกปักรักษา ไม่ให้วิญญาณร้ายนอกบ้าน เข้ามาทำร้ายคนในบ้านได้ วิญญาณที่จะมาทำร้ายคนในบ้านนั้น ก็มักมีหลายสาเหตุ เช่น มีหมอผีให้มาทำร้ายคนในบ้าน หรือมาจากผีอันธพาลที่คอยหลอกหลอนคนให้ตกใจต่างๆนานา คุณตาคุณยายก็จะช่วยปกป้องคุ้มครองลูกหลานที่อยู่อาศัยในบ้านหลังนั้น ซึ่งศาลตายายนั้นจะมีแค่สี่เสาเท่านั้น อาจารย์เจ้าพิธีสามารถที่จะอัญเชิญเฉพาะเจ้าที่หรือคุณตาคุณยายขึ้นบนศาลได้เท่านั้น ไม่สามารถที่จะทำการอัญเชิญท่านอื่น ที่ไม่ใช่เจ้าที่ที่ดูแลณสถานที่นั้น ขึ้นมาสิงสถิตอยู่บนศาลนั้นได้ สำหรับท่านใดที่ยังสงสัยว่าคุณตาคุณยายในที่นี้คือใคร คุณตาคุณยายในที่นี้ก็คือ ผู้ที่เป็นเจ้าของที่ผืนนั้นมาก่อน แล้วได้เกิดเสียชีวิตในเวลาต่อมา เมื่อเราได้เข้าไปอยู่ในสถานที่ผืนนั้น ไม่ว่าจะด้วยสาเหตุอะไรก็ตาม แต่เราได้ให้ความเคารพ นับถือกราบไหว้บูชาศาลเป็นประจำ การที่เราให้ความเคารพกราบไหว้ผู้ใด ก็จะได้รับการเคารพนับถือตอบ ฉะนั้น เมื่อทำการไหว้ศาลตายายทุกวัน คุณตาคุณยาย ที่เป็นดวงวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ในศาลนั้น ก็ย่อมให้ความรัก ความเอ็นดู เหมือนกับเราเป็นลูกหลานแท้ๆของท่านเอง รวมถึงคนในครอบครัวที่ให้ความเคารพท่าน ก็จะได้รับการสงเคราะห์ดูแลทุกคนที่อยู่ในบ้านหลังนั้น หรืออยู่ในสถานที่แห่งนั้น หลายคนอาจสงสัยว่าศาลตายายนั้นการบูชาเจ้าที่ต้องมีเครื่องสังเวยจริงหรือ เจ้าที่หรือที่เราเรียกว่าคุณตาคุณยาย ท่านก็เปรียบเสมือนญาติผู้ใหญ่ของเรา ถึงแม้จะไม่มีความสัมพันธ์ทางสายเลือดเลย แต่ท่านก็ให้ความเอ็นดูเราและครอบครัวเรา เสมือนกับญาติผู้ใหญ่ที่คอยให้ความช่วยเหลือ ดูแลลูกหลาน ให้อยู่กับท่านอย่างมีความสุข ซึ่งท่านไม่เคยร้องขอเครื่องเซ่นสังเวย หรือสิ่งตอบแทนจากเราเลย เพียงแต่เราแสดงความเคารพ โดยการกราบไหว้บูชาท่านเป็นประจำ เพียงเท่านี้ ท่านก็จะคอยคุ้มครองดูแลเรา และครอบครัวของเราให้อยู่กันอย่างมีความสุขตลอดไป แต่ถ้าจะมีเครื่องเซ่นสังเวย ในกรณีงานบุญต่างๆ ก็จะเป็นการดีอย่างมาก เพื่อจะได้แสดงให้ท่านรับรู้ว่า เราไม่เคยลืมพระคุณของท่านเลย สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ รบกวนทุกท่าน ช่วยกดติดตาม กดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ หากมีข้อติชมประการใด สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ ผมจะนำไปปรับปรุงแก้ไข ให้คลิปต่อๆไปของผมดียิ่งขึ้นครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังครับ สวัสดีครับ